สวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะ วันนี้เรา
สวัสด
คี่ะ ชื่ออะไรคะ
นาเดียค่ะ
นาเดีย
จ้างครับ
จ้างครับ โอเค วันนี้เรามาเที่ยวที่สยาม Amazing Park ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นวันที่อากาศเป็นไงบ้างคะลูก
ร้อนมากเลย
เป็นไงอากาศอากาศดีไหมลูก
ไม่ดีเลยครับร้อน
ดีดีดีที่ยังอยู่ใช่ไหมวันนี้รู้สึกว่าเราจะเล่นเครื่องเล่นกันไปหลายอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วท่าทางเราค่อนข้างจะอิดโรยแบบเหมือนจะขิดเลยอะลูกอ่ะเล่นเล่นอะไรไปบ้างคะวันนี้กี่อย่าง
เล่นไปเจ็ดอย่างค่ะ
เจ็ดอย่างอะเท่าที่จำได้มีอะไรบ้างคะ
ไอ้รถไฟบูมเมอแรง
รถไฟมุมแมลง รถไฟมูแมลงที่มัน
บูมแมลงบูมแมลงที่รถไฟตีลังกาค่ะ
อ๋อมุมแมลง อ๋อรถไฟตีลังกาแล้วอะไรคะ
แล้วก็ ไวกิ้ง
ไวกิ้งและอะไรอีกจำได้ไหม
แล้วก็
แล้วจะมียานอวกาศด้วยใช่ไหมที่เล่นกันใช่ไหม
ใช่ค่ะอวกาศมีแอร์ด้วยเย็นมากเลยค่ะ
อ่าสนุกไหมแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
ที่สนุกที่สุดที่หนูชอบที่สุดคืออะไรคะอ่ะบอกมาคนละหนึ่งอย่างอ่ะจ้างก่อนชอบอันไหน
เออ
ยานอวกาศ
ชอบยานอวกาศเพราะว่ามันมีแอร์ใช่ไหมล่ะเออแล้วนาเดียล่ะ
ยานอวกาศค่ะ
อาชอบยานอวกาศเพราะว่าข้างนอกอากาศมันร้อนมากๆเลย อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากที่จะมาเที่ยวที่สยาม Amazing Park เนี่ยนาเดียกับจ้างเนี่ยจะแนะนำให้เที่ยวให้เล่นเครื่องเล่นอะไรก่อนคะ
บูมแมลงรถไฟเหาะตีลังกาค่ะ
อ๋อมูแมลงกับรถไฟเหาะตีลังกาเพราะว่ามันเป็นยังไงคะตื่นเต้น
สนุกแล้วก็เสียวค่ะ แล้วก็ตีลังกาตีลังกาเลยค่ะ
โอเค ตีลังกาตีลังกาทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็ได้ลุ้นไปใช่ไหมคะอ่าวันนี้เราเล่นกันเสร็จแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะมาทำอะไรกันคะตอนนี้
กินไอศครีมค่ะ
กินไอศครีมให้หายเหนื่อย เพราะว่าที่สยาม Amazing Park นี่คือ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีร้านไอศครีม มี
ร้านซูชิ
ซูชิโอ้มีอาหารทุกอย่าง แล้วก็มีสินค้าจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะน้องนาเดีย
มีน้ำด้วยค่ะ
มีน้ำด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา bye bye เพื่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักไอศครีมกัน โอเค
บ๊ายบา
แล้วมาบอกชวนเพื่อนๆมาเที่ยวสิคะเร็ว
ย ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวที่สยาม Amazing Park นะคะ เพราะว่ามีเครื่องเล่นหลายอย่าง แล้วก็มีสวนน้ำทะเลเทียมด้วยค่ะ
โอเค เราจะไปจริง ๆ แล้ว เราจะไปจริง ๆ แล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนค่ะ บาย.